ฮะ
What's a sir?
เสื้อก็โค้ทน่ะนะไม่เอาเหรอ
What's a coat?
มันยัง early a little bit 2 minute early อยู่นะ
What time is it?
50 52 53 50 อะไรเดี๋ยวดูให้ 54 54 50 54 วันนี้มีฟุตบอลด้วยเหรอ
Yeah.
ไทยมันไม่ตรงอะลูก
Mm.
เน็กไทน่ะมันเห็นไหมไม่ straight ไม่ straight มันเบี้ยวแรงแงงอยู่นั่น
What's that mean?
มันไม่ straight ไปดู กระจก ไป
What does that mean?
ไปไปอย่ามาแกล้งแม่ ให้มันตรงๆ จะได้ดู smart smart man
I'm not a smart guy.
ฮะ
What?
โอ้ยจะเป็นวอดนะสู
What?
ไป 55 แล้ว ไปยืนดูรถ
That's my shirt, that's not.
จะดูไหมแม่จะให้ดู นี่ดูนี่ เอามาครับ
I'm just putting it there and it's...
เออเหมือนให้มันไม่ตกเห็นมันเป็นเบี้ยวนะเอานี่ลงมาข้างล่างทีละ
Yeah, but it still goes like this. Look.
เออนะเห็นไหมมันตรงเลยนะ
No, it's not straight though. Right, now it's straight. It's not.
ให้มัน straight straight เห็นไหมล่ะ
It won't.
เออไปไปไปสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องวันนี้ก็หนาวพี่น้องเดือนวันนี้วันที่ 1เนาะพฤศจิกายน 2500 เท่าไหร่ล่ะ 2500 2021ละกันเนาะพี่น้องเนาะใครทำนี่เก่งเก่งใครทาสี
Me. I painted it.
อู้เก่งเก่งเก่งแห้งเก่งหลายอีหลีอีเหลือปิดประตูนำแน่ปิดประตูนำเดี๋ยวบนลมสิพัดปิดมาแกล้งแม่นะบอกให้ทำอะไรก็ไม่ทำได้เหอะจับตอนเลย
I'm bored.
เอาเจสสิก้าเรียกหรือยังเดี๋ยวก็มาสายอีกหรอกเดี๋ยวไม่ เป็นไรหรอก
Hope Jessica misses the bus.
เออ <laughs> วันนี้เปิดเทอมวัน
Gotta do English in the morning.
แรก เปลี่ยนกล่องพี่น้องกล่องบางหันนี่มันใหญ่กล่องบางนึงนี่มันใหญ่บัดนี้เวลาเราถ่ายแล้วมันสิได้น้อยนะเหมือนบรรยากาศกะแดดออกช่วงเช้าพี่น้องสวยจักหน่อยฝนสิตกท่านผู้ชมว่าเป็นหยังคืออัน
What?
Nothing ไม่หนาวบ่ลูก
No.
ไปไปเดินท่านผู้ชมว่าเป็นหยังคือต้องเดินย่างมาส่งลูกนำความสุขของข่อยพี่น้อง
I got how to walk.
ความสุขของข่อยเล็กๆน้อยๆเนาะอันกะยามมื้อเช้าคือหน้าบูดแท้ท่านผู้ชมว่าอันนี้ข้อยบ่ได้ซีเรียสเด้อเพียงแต่ข่อยมาเว้าสู่ฟังซื่อๆนะพี่น้องคือหน้าบูดแท้มันเมื่อยตัวล่ะพี่น้อง <laughs> ซ้ำสิตื่นเนาะตื่น6 โมงเช้า6 โมงเช้ามันก็หนาวพี่น้องผู้ใดอยากลุกจากที่นอนจั่งซี้นะ6 โมงเช้ามันก็หนาวซ้ำสิฮอดบ้านก็ขี่รถไปโรงเรียนก็เกือบชั่วโมงพู้นล่ะพี่น้อง40 นาทีบัดนี้ก็ซ้ำสิมาฮอดเรือนอีกจั่งซี้นะก็4 โมงครึ่งพู้นน่ะเลิกบ่าย3 โมงครึ่งซ้ำสิฮอดบ้านก็4 โมงครึ่งจั่งซี้เนาะมันก็เมื่อยนะขี่รถมันก็เมื่อยมันก็เพลียมันก็หน้าบูดเป็นธรรมดาข้อยว่า บัดนี้อันกลับมาฮอดบ้านแล้วก็ <coughs> ก็สิมาเฮ็ดคลิปวิดีโอซอยแม่ลางเทื่อเขาก็บ่ค่อยได้เฮ็ดเพราะว่าข้อยอีโตลูกอะนะพี่น้องอีโตลูกแบบมา เมื่อยๆก็ยัง
The bus here yet?
ก็สิยังไม่มาหรอก ลูก
Is it here yet?
เนาะ
Is it here yet?
No.
Is it here yet?
ให้มันแกล้งโอ้ยหนาวทิวตี้หนาว
Is it?
อืมหนาวอีหลี
It's not.
ขี่ไวแท้
What?
โอ้ยอุ๊ยสวยจังเลยทิวตี้ดู
So blue.
สวยๆลมหวีๆโอ้เบิ่งต้นไม้ต้นนั้นพี่น้อง
It's a tree.
เห็นไหมน่ะเมเปิลเมเปิลนั่นน่ะเมเปิลใช่ไหมน่ะเมเปิลเบิ่งพี่น้องบรรยากาศ
Is the bus here yet?
ยังมันมาเรามาไวนะเนี่ยวันเนี้ย
Is the bus here yet? I don't see it.
ฮะ
We missed the bus.
ไม่มิดหรอกหวีผมหรือเปล่าเนี่ย
We missed the bus.
ใส่กางเกงในหรือเปล่า
Hmm?
ใส่กางเกงในหรือเปล่า
What?
<laughs> แกล้งแม่ติวคือกันเด้บ่แม่นแต่ลูกแกล้งแม่แม่ก็แกล้งลูกคือกันอุ้ยหนาวทิวตี้หนาวหนาวอย่ามาแกล้งแม่เบิ่งพระอาทิตย์ตกไกลขึ้นทางผีพี่น้องรถยังบ่มาอยู่
No.
ทำไม
I'm not saying anything,
โอ๊ยทำไม
but I can't. It's too hard. I've already forgot everything.
อ้าวเหรอก็วันนี้ก็แปลว่า today เปิดเทอมแปลว่าอะไร
End of start time.
เออวันแรกล่ะแปลว่าอะไร
I don't know.
วันแรก first day first day start คือนานมาแต่ละรถน่ะเบิ่งยายนะเราเก็บขี้มาพี่น้องเอาเข้ามาแล้วแต่เถอะติ
Hmm?
เข้ามาละเจสสิกามาช้า <laughs> เกือบบ่ทันรถคันข้างหลังก็มาเพราะคันข้างหลังพี่น้องสองคันพร้อมกัน